สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่2นะครับแมตช์ชี้ชะตาระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีน ก็จะได้เริ่มขึ้นในวันที่6มิถุนายนนี้นะครับที่เมืองเซินหยาง การเดินทางของทีมชาติไทยนะครับที่จะเดินทางไปก็ไปด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำนะครับ ได้รับเงินสปอนเซอร์นะครับช่วยเหลือมาจากบริษัท TOA นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณบริษัท TOA เป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเช่าเหมาลำเครื่องบินนะครับทั้งไปทั้งกลับ ก็มูลค่าประมาณ8ล้านบาทเกือบ10ล้านบาทนะครับก็ถือว่า TOA เนี่ยได้ให้การสนับสนุนเรื่องนี้มา ทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย ปลดล็อกนะครับปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางในระยะไกลแล้วเที่ยวบินที่เซินหยางก็ไม่ได้มีทุกวันด้วยค่อนข้างจะลำบากครับ เพราะว่าทีมชาติจีนเนี่ยนะครับเขา ถือเอาความสะดวกของเขาด้วยนะครับในการเดินทางไปแข่งขันต่อในวันที่11แมตช์ต่อไปที่เกาหลีใต้นะครับ เพราะว่าเมืองเซินหยางเนี่ยมันอยู่แถวเกาหลีนะฮะแถวเกาหลีเหนือเนี่ย บริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน ติดกับชายแดนเกาหลีเหนือเลยครับเขาก็เดินทางไปเกาหลีใต้ได้ง่ายแต่สำหรับเราสิครับ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบาก ดังนั้นนะครับการที่บริษัท TOA ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงครับ ทำให้เราหมดห่วงเรื่องนี้เพราะว่าเครื่องบินเช่าเหมาลำจะบินตรงไปเลยครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องบินที่ต้อง เราไม่ต้องรอเที่ยวบินนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่จากภาคเอกชนที่เข้ามา support ตรงนี้ ทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย ตัดประเด็นปัญหาที่ทีมชาติจีนเขา จัดการแข่งขันแบบนี้นะฮะใช้คำพูดนี้นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะทีมชาติจีนเขาเนี่ยเขาพยายามทำทุกวิธีทางแล้วครับ ในการที่จะเอาชนะทีมชาติไทย จากคอมเมนต์ต่างๆของชาวจีนเนี่ย นะครับเขาก็ยังมองทีมชาติไทยเป็นทีมที่ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเคยไปฟุตบอลโลกมาครั้งหนึ่งแล้วทีมเขาเองเป็นทีมขนาดใหญ่ของเอเชียนะครับแรงกิ้งเขาอยู่อันดับที่80กว่าในขณะที่เราอยู่ในอันดับที่ประมาณ101นะครับตอนนี้ แล้วก็ในเอเชียเนี่ยเขาก็อยู่สูงกว่าเรา แต่นั่นมันคือสถิติครับ มันคือสถิติที่มันผ่านมาแล้ว แต่นะครับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในระยะที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาเนี่ยแค่เข้าในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาเนี่ยทัวร์นาเมนต์ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย แล้วมาถึงทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย จีนก็ไม่ได้สร้างผลงานโดดเด่นอะไรครับตรงกันข้ามครับจีนก็ตกรอบเหมือนกัน นะครับแล้วมีสกอร์มีผลงานที่สู้เราไม่ได้ด้วยซ้ำไป เราเนี่ยพรวดพลาดขึ้นมา12อันดับครับอันดับโลกเราเพิ่มขึ้นมา12อันดับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราพิสูจน์นะครับว่าเราจะไปมองย้อนไปถึงเดือนพฤศจิกายนที่เราแพ้จีนมันคงไม่ถูกต้องนัก เราดูสถิติล่าสุดดีกว่าครับ4 เดือนให้หลังเนี่ย ว่าทีมชาติไทยเป็นอย่างไรทีมชาติจีนเป็นอย่างไรครับ แต่เราก็ไม่ประมาทเราก็ต้องเหลือความเป็นจีนของเขานะครับเพราะว่าแฟนบอลจีนทุกคนก็ยังเชื่อมั่นนะ เท่าที่ผมดูคอมเมนต์ดู กระแสต่างๆเนี่ย ทางแฟนบอลจีนก็ยังคิดว่าทีมเขายังสามารถจะเอาชนะทีมชาติไทยได้แต่ก็มีเสียงแตกเหมือนกันครับที่มองว่าตอนนี้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งมากในเอเชีย เพราะว่าได้ยินข่าวสารนะครับเขาคงดูเองฮะดูการถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬาชิงแชมป์แห่งชาติ เอเชียมาเมื่อกี้เนี่ยฮะเขาคงเห็นฝีเท้าของทีมชาติไทย นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็แมตช์ที่เราสามารถไปเสมอเกาหลีได้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสร้างความ สนใจนะครับให้กับแฟนบอลชาวจีนเป็นอย่างมาก เขาเองก็หมายมั่นปั้นมือที่จะไปชนะเกาหลีเหมือนกันครับ เขาคิดว่าเขาต้องเอาชนะเกาหลีให้ได้เหมือนกัน เราก็รอดูครับเกาหลีเป็นชาติเดียวนะครับในเอเชียที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้นะแต่ในความคิดของเขาเพราะว่าในอดีตเนี่ย ญี่ปุ่นเคยแพ้เขาไทยเคยแพ้เขา แต่ระยะนี้ก็อย่าหวังครับว่าจะชนะญี่ปุ่นได้เนี่ย ระยะ10 กว่าปีให้หลังมาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยใครมาแข่งกับญี่ปุ่นเนี่ยกินยากครับ เผลอๆจะกินยากกว่ากินเกาหลีอีก ตอนนี้นะครับญี่ปุ่นไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเขาอยู่อันดับหนึ่งของเอเชียครับในระยะนี้นะครับสำหรับหมายกำหนดการนะครับวันที่ 29 พฤษภาคมเนี่ย ในอาทิตย์หน้าเนี่ยกำลังจะถึงเนี่ยฮะอีกไม่กี่วันเนี่ย ทีมชาติไทยที่มีรายชื่อทั้ง 27 คนนะครับส่วนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับในไทยลีกก็จะเข้า รวมตัวฝึกซ้อมนะครับที่สนามฝึกซ้อมของเราที่สโมสร BG ปทุมนะครับ แล้วก็ในวันที่ 29 ดังกล่าวเนี่ย สุพนัทเหมือนตานะครับก็จะบินมาจากเบลเยียม มาสมทบซ้อมกับเพื่อนสุพนัทมาเร็วครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีปกติสุพนัทจะมาช้าหน่อยกับนิโก้แต่ครั้งนี้สุพนัทมาเร็วครับมาวันที่ 29 เลย นะครับส่วนวันที่1นะครับวันที่1เนี่ย นะครับเอเลสดอเลาะก็จะบินตามมานะครับมาสมทบกับเพื่อน เพื่อจะลงซ้อมนะครับ แล้วก็เราจะเดินทางกันในวันที่2เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิบินตรงไปเส้นหยางนะครับด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำเนี่ยวันที่2ครับ2 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ นะครับเดินทางไป แล้วส่วนวันที่3นะครับรุ่งขึ้นมานะครับ สุภโชคสารชาติ นะครับก็จะบินจากญี่ปุ่นนะครับไปสมทบกับเพื่อนนะครับที่เส้นหยางวันที่3ครับโปรแกรมเป็นแบบนี้ครับ คนแรกที่จะมาคือสุพนัทเนี่ยมาเข้าแคมป์พร้อมกับเพื่อนเลยคือวันที่29และวันที่1เอเลสดอลเลาะเนี่ยจะบินตามมาจากบาหลี นะครับมาสมทบกับเพื่อนที่กรุงเทพ แล้ววันที่2เนี่ยเครื่องบินเช่าเหมาลำเราจะออกจากสุวรรณภูมิครับไปเซินหยาง แล้วก็วันที่3นะครับนักเตะรายสุดท้ายที่มาเจลีกก็คือสุภโชคสารชาติเนี่ย จะบินจากซัปโปโรนะครับจาก สโมสรซัปโปโรญี่ปุ่นเนี่ยจะบินตรงไปเส้นหยางครับ ไปสมทบกับเพื่อนที่นู่นเลย นะครับหมายกำหนดการก็เป็นไปตามนี้ครับแล้วจะแข่งกันวันที่6แล้วก็ทางไทยลีกเองเขาก็ขอไม่เลื่อนแมตช์ชิงแชมป์นะครับฟุตบอลถ้วยภายในแล้วนะครับ เขาคงไปชิงแชมป์กันวันที่16เหมือนเดิมก็ถือว่าทุกอย่างในเคลียร์ครับ เคลียร์แล้วก็มาซาดะอิชิเองคงจะมีสมาธินะครับในการทำทีม ในการวางแท็กติกดังกล่าวเนี่ยมันเป็นแท็กติกครั้งนี้นะผมคิดว่านะ มันคงเป็นแท็กติกที่ไม่เหมือนทุกนัดที่ผ่านมา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีตัวผู้เล่นใหม่ถึง5ตัวครับ เดบิวต์เข้ามาใหม่ๆเลย5ตัวการเอาผู้เล่นใหม่เข้ามาเยอะขนาดนี้นะผมเพิ่งเห็นครั้งนี้แหละที่อิชิเอาเข้ามาและอีกอย่างหนึ่งคือเราขาดนิโก้คือนิโคลัสมิเคลสันไป นะครับ ส่วนแนวรุก ขออภัยนะฮะแนวรับของเราเนี่ย นะครับถึงจะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บ แต่ผมคิดว่ายังมีเอเลสตอลอนะครับแล้วก็สุพรรณทองสง ก็ถือว่าเป็นตัวผู้เล่นเดิมที่สามารถยืนตำแหน่งได้ในตำแหน่งเซนเตอร์ตำแหน่งแบ็กเนี่ยยืนได้ครับ2คนเอาอยู่ แล้วส่วนที่เสริมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นศาสลักษณ์นะครับ หรือว่าจะเป็นกฤษดากาแมน นะครับก็สามารถที่จะมาชดเชยมาเติมเต็มนะครับส่วนที่เราขาดพรรษา ที่ได้รับอาการบาดเจ็บไปคนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถทดแทนกันได้ แล้วการวางแผนการเล่นครั้งนี้เนี่ย ผมคิดว่าอิชิจะเน้นนะครับเน้นไปในทางเกมรุกด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยเกมรุกเราเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรครับ เพราะว่าเนี่ยเราต้องเล่นเกมรับกันเยอะเพราะว่าเราเจอแต่ทีมระดับเอเชียนะครับ ทีมระดับท็อปเอเชียทั้งสิ้นที่เราเจอมาเนี่ย ระดับเอเชียระดับกลางขึ้นไป มันทำให้เราเนี่ยพะวงกับแนวรับ แต่ผลงานเราก็ใช้ได้ครับคือ เราเสมอมาพอสมควรแล้วเราก็ชนะด้วย แล้วก็มีแพ้นะครับมีแพ้ไม่เยอะ ก็ถือว่าการเล่นในเกมรับของเรานี่ยอดเยี่ยม ในการต้านทานนะครับทีมระดับเอเชียได้ ตัวนี้เองครับมันทำให้แผงมิดฟิลด์ของเราเนี่ยพะวงกับแนวรับ ด้วยแผนเดิมที่เราไม่สามารถจะต่อเกมขึ้นไปต่อสู้กับทีมคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพและครั้งนี้โค้ชมาซาดะอิชิเนี่ย ได้เติมกองหน้าเข้ามาอย่างเต็มสูบครับ เต็มที่เลยครับ 4-5 ตัวเนี่ย เป็นศูนย์หน้านะครับที่เราคาดหวังไว้ นะครับเข้ามาเต็มที่เลยมันทำให้เรารู้สึกว่าครั้งนี้แหละ เราจะเห็นการทำประตูนะครับที่มีประสิทธิภาพของทีมชาติไทยเสียที แล้วก็การเติม นักเตะนะครับในแผงมิดฟิลด์เข้ามาเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่ามันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อิชิคิดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น นักเตะที่อยู่ในแผงมิดฟิลด์ที่เพิ่มเข้ามากองหลังที่เพิ่มเข้ามาศูนย์หน้าที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันกระจายอยู่ครับ5ตัวเนี่ย การวางแผนต่างๆแท็กติกต่างๆเนี่ยผมคิดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อการเล่นในแนวรุกมากขึ้น นะครับเพราะว่าทีมชาติจีนเขาก็ตั้งใจจะเอาชนะเราเหมือนกัน การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าไทยหรือจีนก็ต่างอยากจะเอาชนะกันเท่านั้นแหละครับไม่มีใครอยากเสมอนะ สำหรับแมตช์นี้นะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ชี้ชะตาเนี่ยใครแพ้หรือเสมอเนี่ยตกรอบครับ มีโอกาสตกรอบสูงมาก แต่ถ้าเกิดไทยชนะเนี่ย เราเข้ารอบทันทีครับ และจีนชนะจีนเข้ารอบทันทีดังนั้นเนี่ย การเล่นนะครับในเกมที่เราจะไปเยือนจีนนะครับมี ผมคิดว่านะ มีเพื่อนบอกว่าจีนเองเขาก็ต้องระมัดระวังในการตั้งรับ ทีมชาติจีนเนี่ย โดยศักดิ์ศรีของเขานะครับแล้วเขาเล่นในบ้านด้วยเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงไม่ตั้งรับขนาดนั้นหรอกครับโดยสไตล์ของบันโกอีวานโควิดเนี่ยไม่ใช่โค้ชตั้งรับครับ อีวานโควิดเนี่ยเป็นโค้ชที่ค่อนข้างที่จะ ผมไม่เห็นโอมานตั้งรับนะ โอมานจะเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเล่นในเกมรุกมากกว่าเกมรับด้วยซ้ำไป นะครับการตั้งรับของโอมานผมไม่เคยเห็นแต่คุมโอมานมานะ บันโกอีวานโควิดเนี่ยคือโค้ชที่สนับสนุนในการเล่นในเกมรุกครับ ดังนั้นเนี่ย ท่าทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโค้ชไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันในประเทศของจีนเองเป็นเจ้าภาพเนี่ย รวมทั้งบรรยากาศแฟนบอลภายในของเขา ผมบอกเลยครับว่าสิ่งที่เราจะเห็นคือจีนจะบุกเราครับ บุกแบบแข็งแรงด้วย คือจะคมจะขู่เราเลยอะ ลงสนามเขาจะขู่เราทันที ด้วยการบุกแบบดุดันนะครับเพจเราแบบกดเราอะ เขาจะเล่นแบบนั้นครับ แต่เขาก็ต้องระมัดระวังแนวรับของเขาเหมือนกัน ตรงนี้แหละครับผมคิดว่าเกมที่เราจะเห็นเนี่ยมัน คงไม่เห็นจีนตั้งรับหรอกครับ เราเสียมากกว่าที่เราจะต้องรับแน่นๆนะ ตั้งรับแน่นๆแล้วรอโอกาสสวนกลับ ตรงนี้แหละครับการสวนกลับของไทยจะเป็นอย่างไรเนี่ย ครั้งนี้นะครับการเติมธนบูรณ์เข้ามาการเติมกฤษดากาแมนเข้ามาเนี่ยมีความหมายนะ เพราะว่าผู้เล่นทั้งสองคนเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ ในแดนรับ นะครับแล้วก็ มิดฟิลด์แดนรุกของเราเนี่ยจะได้มีโอกาสขยับขึ้นบนไปอีกฮะเจชนาธิปสารัชอยู่เย็นก็มีโอกาสได้ขยับขึ้นอีกพอขยับขึ้นอีกมันก็จะไปเติมแนวรุกของเราได้ง่ายสะดวกขึ้นที่ผ่านมาเราจะเห็นเจชนาธิปสารัชเนี่ยต้องลงมาช่วยเกมรับอยู่เยอะ แต่ครั้งนี้ถ้าได้ธนบูรณ์ได้กฤษดากาแมนลงมาสลับกันลงมานะครับ มันจะทำให้2คนเนี่ยสามารถกวาด ช่วยเซนเตอร์นะครับในแดนรับได้ และมันจะทำให้ มิดฟิลด์นะครับของเราเนี่ยแดนกลางของเราเนี่ย สามารถทำเกมต่อขึ้นไปให้กับศูนย์หน้าได้สะดวกยิ่งขึ้น คือพูดง่ายๆว่าแผงมิดฟิลด์เราจะแน่นขึ้นน่ะ เมื่อก่อนเราจะมีมิดฟิลด์ในลักษณะ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เล่นให้เกมรุกเล่นให้เกมรับเพราะฉะนั้นแล้วเราโดนกดเยอะจากทีมระดับเอเชียเนี่ย มิดฟิลด์เราไม่สามารถจะต่อบอลขึ้นไปอย่างมีประสิทธิภาพเราเห็นว่าจุดอ่อนเรามันอยู่ตรงกลางสนามนะ ทีมชาติไทยอะ เกมกลางสนามเราจะไม่ได้เลยถ้าเราเจอทีมแข็งนะ มันจะมีปัญหาตรงนั้นครับครั้งนี้เนี่ยอิชิน่าจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการเติมมิดฟิลด์เกมรับมา เพื่อจะให้มิดฟิลด์เกมรุกขยับขึ้นไปบนได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ที่ผ่านมาที่เราเล่นเกมกลางสนามไม่ได้เลยเพราะว่าเราเจอแต่เบอร์แข็งฮะ เบอร์กลางเบอร์ต้นของเอเชียทั้งนั้นเลยแต่ครั้งนี้จีนไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นครับ ผมบอกไว้เลยจีนไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น จีนมีลูกหลุดเยอะด้วย ดูแข็งแรงครับ แต่ถ้าหลุดก็หลุดเลยนะจีนนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเติมมิดฟิลด์แน่นๆนะ มีมิดฟิลด์เกมรับอย่างกฤษดากาแมนธนบูรณ์ลงมาเสริม แล้วเราสามารถดันสารัตนะครับดันเจชนาทิพย์ขึ้นไป เข้าไปใกล้ๆให้สองคนเนี่ย เข้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ย สุพนัทเหมือนตาเข้าไปอยู่ใกล้ๆศูนย์หน้าของเราตัวไหนก็ตามมาที่อยู่ข้างหน้านะ ถ้าได้รับการสนับสนุนจากมิดฟิลด์เกมรุกโดยที่มีมิดฟิลด์เกมรับเนี่ยช่วยประคับประคองยุ้งหลังด้วยเนี่ยผมคิดว่าแผงมิดฟิลด์เราจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาครับ มันจะทำให้เกมเราเนี่ยสามารถทำประตูคู่แข่งได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่านะครับจีนมันคงไม่หนักเท่ากับเจออุซเบกิสถานไม่หนักเท่ากับเจอซาอุไม่หนักเท่ากับเจอเกาหลีหรอกครับเจอกับจีนนะ จะอยู่ประมาณเจอโอมานนะเจอจีนนะ โอมานแล้วก็เสมอมาแล้ว จีนนะผมว่านะเผลอๆนะ จะไม่ดีเท่าคีร์กิสถานด้วยซ้ำไป นะครับคีร์กิสถานเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่ดีนะ แต่แมตช์แรกเขามาเจอพลังที่เราพักผ่อนมาเยอะแล้วเขาแพ้เรา โอกาสเราจะชนะก็เหมือนชนะคีร์กิสถานนี่แหละเจอกับจีนเนี่ย นะครับเพราะว่าคีร์กิสถานก็เจอกับเรามาก็โดนเราไป2ลูกนะฮะ ที่เราชนะแมตช์แรกใน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ผมคิดว่ามันจะออกมาในรูปนั้นแหละครับเจอกับจีนนะ เพราะว่าฝีเท้าจีนก็ไม่ได้เหนือกว่าคีร์กิสถานหรอกเท่าที่ผมดู ในชั่วโมงนี้นะ เราอย่าไปพูดถึงตอนจีน top form อ่ะ เพราะจีนเขาก็มีดีของเขาเหมือนกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นตัวหลักเขายังอู่เล่ยไม่ได้ลงเนี่ย ผมคิดว่าอย่างไรเซียเนี่ยผู้เล่นโอนสัญชาติ แล้วผู้เล่นอีก9ตัวที่เข้ามาเสริมทัพใหม่ยังไงยังไงก็เป็นผู้เล่นใหม่ครับ การที่เขาลงมาเล่นแบบ ประสานร่วมมือเป็นทีมคงลำบากหน่อยแท็กติกของโค้ชอีวานโควิดวางลงมาก็คงไม่แน่ใจว่าทำงานได้ 100% หรือเปล่าเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่เอามารวมกัน เวลาการฝึกซ้อมนะถึงจะมีแต่มีไม่เยอะครับ เวลาการฝึกซ้อมประมาณนี้มัน ไม่มากพอหรอกครับที่จะทำเป็นทีมมันแตกต่างทีมชาติไทยเรานะ นะครับที่หลายคนบ่นว่าอิชิเนี่ยเรียกตัวเดิมมาเนี่ย ทีมชาติไทยเราชุดนี้รวมตัวกันมา เกือบครึ่งปีแล้วนะครับ 4-5 เดือนแล้ว นะครับที่ทำการแข่งขันมาเนี่ยคุ้นเคยระบบของอิชิเป็นอย่างดี นะครับนักเตะทุกคนที่ส่วนใหญ่นะอย่างทีมชาติไทยชุดนี้คุ้นเคยระบบอิชิแล้วก็รู้วิธีการวิ่งขึ้นวิ่งลงกันหมดแล้ว แต่ผมแปลกใจนิดนึงว่าครั้งนี้อิชิเอาเดบิวต์หน้าใหม่เข้ามาเยอะครับ เอาเข้ามาเยอะถึง5ตัว มันมีความหมายครับ หนึ่งทดแทนนิโก้ ทดแทนนิโก้แน่นอนครับ ข้อที่2เอามาทำเกมรุกครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมมองเห็น ครั้งนี้นะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเห็นไทยยิงหรือไทยทำเกมรุกที่สวย ผมคิดว่าครั้งนี้ได้เห็นแน่ครับที่จีน เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร แผนการเล่นเราคงไม่ทราบหรอกครับเพราะมันเป็นความลับสุดยอดของอิชิอยู่แล้ว นะครับเราดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทีมชาติจีน แล้วก็ดูความพร้อมของทีมชาติไทยด้วยกันนะครับเดี๋ยวเวลาอีกไม่นานครับแป๊บเดียวก็แข่งแล้วนะครับร่วมมาให้กำลังใจทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลก นะครับรอบที่2ในครั้งนี้ในนัดชี้ชะตานะครับวันที่6มิถุนายนนี้ที่เซินหยางครับ